สวัสดีครับ จะไปส่งรถที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ7โมงตรงนะฮะ เราออกเดินทางจากโชว์รูมเราที่ศรีนครินทร์นะครับประมาณ6โมงนะครับผม ก็จุดหมายปลายทาง
2 โมงบวกลบ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก4 โมง เพราะว่าต้องมีแวะระหว่างทางด้วย
ไปแล้วครับ ขอบคุณลูกค้าที่เชียงใหม่นะครับที่มาซื้อรถกับเรา NBP CAR นะครับวันนี้ผมมาส่งเองเลยนะฮะมาส่งรถที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับตรงที่เรายืนตรงนี้คือวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะฮะตรงนี้ก็นัดลูกค้าไว้6โมงตอนนี้ผมถึงประมาณ3โมงครึ่งพอดีก็ดูสิครับว่าลูกค้าจะตื่นเต้นลูกค้าจะชอบใจ มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวติดตามดูนะครับเที่ยวชม เชียงใหม่แบบ mini trip เล็กๆนะครับไปกับบ้าน NBP ไปกัน ตอนนี้ก็เวลา6โมงครึ่งนะครับ ก็ รอลูกค้า มารับรถครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน เชียงใหม่ครับ ก็ ส่งรถเสร็จก็เนี่ยครับคันนี้ นะก็เดี๋ยวก็ จะขึ้นเครื่องกลับครับต้องบอกว่าเป็นการส่งรถที่ สนุกครับสนุกแล้วก็ระหว่างทางก็ได้ อรรถรสต่างๆมากมายนะครับเป็นการส่งรถที่ต้องบอกไม่เร่งรีบอะไรมาก ดีครับนะฮะแล้วก็ทีมงานเราก็ใจสู้ครับใจสู้เต็มร้อยนะฮะใจสู้ทุกคนนะครับใจสู้ฮะ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0846397464 หรือทักแชท inbox มาที่ Facebook/NBPCar แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ NBP Car Channel นะครับ ก็จะได้ดูเรื่องคอนเทนต์ต่างๆมากมายนะครับเรื่องของการรีวิวไปเที่ยว นะครับแล้วก็รีวิวรถยนต์นะครับแล้วก็ การส่งมอบรถนะครับ ต้องบอกกันว่า เราทำจริงครับ ฟรีจริงด้วยนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอลูกค้ามาสักครู่เนาะยังไงเดี๋ยวเราค่อย ถ่ายรอบหนึ่งครับผม เป็นกระบวนการของการเซ็นรับรถนะครับพอลูกค้าดูแล้วโอเคชอบใจ แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าไปนะครับว่าต้องวิธีการขับรถเกียร์ออโต้ทำยังไงนะครับก็ลูกค้าก็แจ้งว่ายังไม่เคยขับเกียร์ออโต้มาก่อนเดี๋ยวลอง ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับผม
วันนี้ผมบาส NP นะครับก็มาส่งรถด้วยตัวเองนะฮะมาหาคุณพี่
วิวัฒน์ครับผม
วิวัฒน์นะครับผมพี่ดูรถคันนี้จากสื่อทางไหน
ครับ
Facebook YouTube หรือว่า
เฟซบุ๊กครับผม
อยู่ในเพจ Facebook นะชอบใจเลยใช่ไหม
ครับผม ชอบเลยครับ
แล้วเอาตรงๆนะพี่ทำไมถึงไว้ใจผมอะทั้งที่ไม่เห็นรถเลยแล้วซื้อรถ
ก็ผมครั้งแรกอะผมก็เห็นรถก่อนมันสวยครับผมก็เลยมีเบอร์แล้วก็ผมก็เลยติดต่อไป
เห็นนะแล้วบริการอาจจะต้องขออภัยพี่นะคืออาจจะช้านิดนึงพี่นะครับต้องขออภัย
อ่า ครับครับ ครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นไม่มีปัญหาเรื่องชาติอะครับผม
แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับก็เราจะมีของสมนาคุณให้กับคุณพี่เขานะครับเพื่อเป็นการที่จะทำให้คุณพี่เขาสบายใจรถบอกเลยว่ารถสภาพดีจริงๆตัวนี้เป็นตัว 2.4 E Prerunner Gear Auto นะครับปี 2017 เป็น E-Safe เป็น E Plus นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะพร้อมจริงๆแล้วผมบอกเลยนะว่าผมมาขับจากกรุงเทพมาหาพี่ที่นี่
อ่า
คือมีพี่ถามแล้วไม่สไลด์มาคือพี่ครับถ้ามันสไลด์มาเนี่ยพี่ มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเดินทางถึงพี่เปล่า
อืม
จากกรุงเทพไม่ได้ประมาณ700-800 โลเนี่ย
ครับ
มันขับถึงพี่ได้เนี่ยแสดงว่าพี่ไม่ต้องห่วงแล้วรถผมเป็นของดีจริง
ครับ อ่า อ่า <laughs> ครับครับครับ
<laughs> ถ้ามีเพื่อนพี่ๆหรือญาติพี่น้องอยากจะซื้อรถเนี่ย พี่จะให้มาซื้อที่ผมป่ะ
อ๋อแต่อันนั้นได้บอกอยู่ครับแต่ว่านั้นมันสนใจหรือไม่สนใจแต่อันนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับครับผมแต่ว่าให้ติดต่อแนะนำแน่นอนนะครับครับ
แต่ว่าแนะนำมาแน่นอนนะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่วัดครับผมก็ขอขอบคุณนะพี่ที่ไว้ใจผมวันนี้ผมบาส
ครับครับครับ ครับ
NBP แล้วก็พี่วิวัฒน์นะครับผมที่เชียงใหม่นะครับวันนี้มาส่งรถต้องบอกว่าอิ่มเอมใจที่พี่เขา happy ผมก็ชอบนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับพี่นะ
ครับ
มาครับพี่ครับพี่ ครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับส่งมอบรถลูกค้าพอใจมากเมื่อกี้ก็บอก happy นะครับดูจากออนไลน์มาคือดูจากสื่อ Facebook นะครับแล้วก็บอกว่าชอบใจ แล้วก็รอนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางที่ล่าช้านะครับก็เลยต้องขออภัยพี่ไปเมื่อกี้แล้วก็มีของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆพี่เขานะครับ ก็ที่บอกแล้วครับส่งทั่วไทยนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีจริงๆแล้วเผลอๆสุ่มเจอผมเนี่ยนะไปส่งเองด้วยนะฮะก็เนี้ยน้องๆก็ happy กันนะครับวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อความพอใจของลูกค้านะครับแล้วก็ ต้องบอกกันว่าเราขับทุกคันครับขับทุกคัน เพื่อจะได้ test รถ test drive ด้วยรถดีจริงต้องขับได้ ขับได้ไม่พอต้องถึงที่หมายอย่างปลอดภัยด้วยนะครับเพราะนี่คือ หน้าที่ของเราผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ใช้แล้ว นะฮะที่มีคุณภาพนะครับอย่างพี่เขาเนี่ย เขาได้รับโปรโมชั่นนะครับก็คือในส่วนของช่วยผ่อน1ปีเต็มนะครับโดยเราไม่ได้ไปโปะปะอะไรไม่ได้ไปทบคืนทีหลังนะครับคือหักเรายินดีที่จะกำไรน้อยลงนะครับเพื่อทำให้ช่วยให้ลูกค้า แบ่งเบาภาระเขาได้นะครับก็ช่วย ผ่อน12เดือนฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกอย่างฟรีดาวน์นะครับที่สำคัญคือ ได้รถตรงปก คุณภาพตรงใจ แน่นอนครับนะฮะวันนี้ผมบาส NP และน้องๆทีมงาน ต้องขอลานะครับกลับไปกรุงเทพแล้วเพราะที่นี่ เชียงใหม่ ที่นี่ มีเรา NBP ครับสวัสดีครับ